สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน โดยวันนี้พบกับช่อง Star Comment เช่นเคยนะครับ ไทยรุ่นไม่เกินอายุ ยี่สิบ ปี ประเดิมที่สวยเลยนะครับ โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยนั้นมีศึกในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกินอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ สองพันยี่สิบสาม ในรอบคัดเลือกโดยไทยนั้นอยู่กลุ่ม G ร่วมกับเจ้าภาพโอมาน ฟิลิปปินส์ อัฟกานิสถาน และประเทศไทยนะครับ โดยนัดแรกทีมชาติไทยรุ่นไม่เกินอายุ ยี่สิบ ปีนั้นจะพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานรุ่นไม่เกินอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ หมดเวลาการแข่งขันของคู่นี้นั้น ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นไม่เกินอายุ ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นั้น รอบคัดเลือกทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไปได้ สามประตูต่อศูนย์ โดยทีมชาติไทยนั้นได้ประตูในนาทีที่ สามสิบสอง นาทีที่ ห้าสิบห้า และนาทีที่ หกสิบห้า นะครับ ทำให้ไทยนั้นเก็บ สาม แต้มแรกในศึกชิงแชมป์ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน โอมานเจ้าภาพนั้นเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามประตูต่อศูนย์ เช่นกันนะครับ โดยตารางการแข่งขันกลุ่ม G ในตอนนี้นั้น ไทยและโอมานมี สาม คะแนนและผลบวกอยู่ สาม เท่ากันนะครับ หลังจากจบเกมในนัดนี้นั้น ได้มีความเห็นแฟนบอลอาเซียนได้มีความสนใจอยู่บ้าง เรามาลองฟังความเห็นกันครับเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก อินโด เวียดนาม และไทย ดีที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์แฟนอาเซียนท่านต่อไปนะครับ ทำได้ดีประเทศไทย หวังว่าเราจะไปด้วยกันต่อไปจากเวียดนาม คอมเมนต์แฟนอาเซียนท่านต่อมานะครับ ยินดีกับทีมชาติไทย หวังว่านัดหน้าจะได้ผลงานที่ดีๆ อีกเช่นวันนี้ ผิดจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ การแสดงที่ยอดเยี่ยมจากหนุ่มๆของเราไทย ในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ แค่การแข่งขันกระชับมิตร อย่าซีเรียสในผลลัพธ์ แต่ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี เราควรเปล่งประกายแบบนี้ เติบโตไปด้วยกันนะ เพื่อนอาเซียน คอมเมนต์แฟนอาเซียนท่านต่อไปนะครับ เศร้ามาก เมื่อทีมอาเซียนเล่นไม่สำเร็จ อาจจะมีแค่ประเทศไทย เวียดนาม อินโดนีเซียเข้ารอบ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนท่านต่อมานะครับ ดีมากประเทศไทย ขอให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป คำทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อไปนะครับ เยี่ยมมากหนุ่มๆประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เจ๋งประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ไทย เวียดนาม อินโด ผู้คนยอดเยี่ยมมากในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี นี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ทีมจากอาเซียน เริ่มโชว์เขี้ยวแล้ว คอมเมนต์ของท่านต่อมานะครับ ฉันรักประเทศไทย ควรเล่นให้แข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ พยายามอย่างดีที่สุดประเทศไทย คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับ ทำได้ดีมากประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ทำได้ดีมากประเทศไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เกมที่ดีไทย เจอกันครั้งต่อไป คอมเมนต์คนต่อมา ทำได้ดีมากเพื่อนชาวไทย ทำดีต่อไป ความรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับ ยู สิบเก้า ไทย คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อไปนะครับ ชาวเอเชียอยู่ในระดับเดียวกันของอาเซียน ตอนนี้ฉันรักหัวใจอาเซียน คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ งานดีสำหรับประเทศไทย และนี่ก็เป็นความเห็นสุดท้ายของแฟนบอลอาเซียนนะครับ ทีมใหญ่อาเซียนชนะทั้งหมด ยินดีด้วย จบไปแล้วนะครับ กับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลอาเซียนนะครับสำหรับนัดต่อไปของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนั้น นัดต่อไปจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ แข่งขันวันที่ สิบหก กันยายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ หากดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ